สวัสดีครับ อันนี้ก็มารีวิวเครื่องไสไม้ 20 นิ้วของอิตาลีนะครับ ตัวนี้ มีหลายๆเครื่องในไทย ก็ติดปัญหาเรื่องตรงนี้นะครับ ติดปัญหาเรื่องตรงนี้ ถามว่า อะไหล่เดิมหรือเดิมๆของเครื่องใช้งานดีไหมใช้งานดีครับ ติดปัญหาที่ว่าเวลา ลูกกลิ้งที่อัดยางตรงนี้ครับ เวลามันชำรุดเดียวเนี่ย ติดปัญหาที่ว่า สั่งของหรือสั่งอัดยางในไทยเนี่ย จะไม่มีโรงยางที่ทำได้ ทีนี้ ก็มีหลายๆคนอาจจะดัดแปลงหลายๆรูปแบบ เหมือนจะ ได้แค่ชั่วครั้งชั่วคราวครับ ใช้งานจริงหรือใช้งานให้เต็มที่เนี่ยมันไม่ได้อะไรประมาณนี้ แต่ทีนี้เครื่องของเราตัวนี้ ได้วางระบบเข้ามาใหม่ คือใช้งานหนักได้เลย ไม่มีปัญหาใช้งานดีกว่าเดิมอีก ไม้ละเอียดอะไรประมาณนี้ครับ ค่อนข้างจะดีมากเลยดีกว่าเดิมและได้มาตรฐานมาก ใช้งานง่ายเลย ทีนี้ก็สำหรับคนที่ เคยใช้รุ่นนี้อยู่อาจจะเจอปัญหาเหมือนที่ผมพูดมาข้างต้นนี้ครับ อาจจะไม่อยากใช้อะไรประมาณนี้ แต่เครื่องตัวนี้ไม่เรามาเปิดฝาครอบไปดูเราวางระบบใหม่มาแล้วหนึ่ง งานของเราเป็นงานที่ว่า งานช่างกลวางระบบมาอย่างถูกต้อง ได้มาตรฐาน ISO ทางด้านวิศวกรรมนะครับคือไม่ใช่งาน DIY จับแกะชนแพะอะไรประมาณนี้จะไม่มีคืองานของเราคือเราจบช่างกลมาโดยตรงและช่างไฟฟ้าและคำนวณ รอบคำนวณอะไรต่างๆนี่คือมันเป็นอะไรที่ง่ายๆหรือไม่ได้เป็นช่างชาวบ้านนะครับ ก็ยืนยันเรื่องคุณภาพการันตีได้เลยการันตีคุณภาพและ มาตรฐานคือใช้งานดีแน่นอนทีนี้เรารีวิวแล้วทีนี้เราที่ว่ามาเปิดรีวิว ให้ดูนี่เพราะว่ามาอธิบายเรื่องปัญหาเครื่องตรงนี้ครับเรื่องปัญหาเครื่องตรงนี้เราได้แก้ไขไปแล้วตรงนี้ คือของเดิมเนี่ยมันใช้งานดีอยู่แล้วแต่ว่ามันติดปัญหาตรงนี้แต่ทีนี้มีการดัดแปลงเหมือนที่พูดทั้งต้นเนี่ย หลายๆคนอาจจะทำแบบชาวบ้านอย่างเงี้ยครับทำแล้วอาจจะเสียงดัง ไม่ทนแล้วก็แรงดึงไม้อาจจะฟรีไม่เหมือนเดิมแต่ของเราเนี่ย การันตี ไม้น้ำหนัก100 กิโลอัพนี้ดึงได้ครับประมาณ100 กิโลถึง200 กิโลนี่สามารถดึงได้เพราะว่าระบบที่วางมาใหม่นี้คือ ขับเคลื่อนดีมาก ทุกอย่างดีหมดเลยเพราะว่าผมเป็นคนที่ว่าเน้นคุณภาพเน้น เดิมๆหรือ จะแปลงเข้ามาใหม่นี้มันต้องดีกว่าเดิมอีกถ้าแปลงมาแล้วแบบก้องแกง เหมือนอันนี้ก็ เหมือนเครื่องไดนิชิแล้วกันเหมือนเครื่องไดนิชิที่หลายๆคนอาจจะเคยเห็นมีการดัดแปลง2มอเตอร์3มอเตอร์ ติดกระปุกเกียร์เชื่อมเหล็กช่องเหล็กชาอย่างนั้นไม่มีคืองานของเราเน้นคุณภาพเพราะว่า เราจะไม่ให้เสียชื่อสถาบันที่เราเรียนมานะครับเพราะว่า ถ้าทำไม่เป็นคือไม่ทำอะไรประมาณนี้ที่เปิดให้ดูเพราะว่าเรา ทำอย่างดีมาแล้วเพื่อจะ สร้างความเชื่อถือและความมั่นใจให้ลูกค้าที่ซื้อรุ่นนี้เข้าไป รุ่นนี้ใช้งานดีมากครับผมก็ ตัวนี้ก็ ใช้เวลาทำประมาณปีครึ่งครับประมาณปีครึ่ง มันอย่างนี้ครับคือใช้เวลาคิดไปทำไปคิดไปทำไปแล้วก็ออกแบบหลายรอบมาก ถึงมาสำเร็จงานตัวนี้ ใช้ฝีมือและใช้เวลาใช้สมองเยอะมากว่าจะจบงานตัวนี้ได้ เพราะว่างานตัวนี้มัน ผมชอบที่ว่ารูปร่างมันดูแบบสวยงามมากเครื่อง แต่มาติดปัญหาเรื่องลูกยางเนี่ยต้องสั่งของที่อิตาลีแล้ว บริษัทที่ใช้เครื่องรุ่นนี้อยู่สั่งของโดยตรงจากอิตาลีเลย อะไรประมาณนี้ลูกกลิ้งของมันเนี่ยอยู่ได้ประมาณสักอายุการใช้งานอยู่ได้สักประมาณ2ปีหรือปีกว่าๆนี่มันเริ่มแข็งแล้วมันเริ่มจะดังเอียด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 ยางกับยางเสียดสีกันทีนี้มันค่อนข้างจะลำบากทีนี้ผมมาเปลี่ยนเป็นระบบสายพานไม่ได้ใช้ลูกยางแล้วทีนี้มันรับประกันดีแน่นอนเปลี่ยนแค่สายพาน เปลี่ยนปีละครั้งเหมือนกันแต่สายพานเซนนึงตกเซนละ150กว่าบาทเอง ไม่ได้แพงแล้วก็มาเปิดอีกนิดนึงนะครับเพื่อใคร จะมาฟังคลิปนี้อยู่ที่ผมกำลังจะรีวิวนี้อยู่นะครับ ไอ ในก็พูดถึงเรื่องสายพานอยู่แล้วทีนี้มาอธิบายให้ดูมีหลายๆคน การใช้งานของสายพานการใช้งานของสายพานคืออย่างนี้ครับ อายุการใช้งานของสายพานไม่ใช่ว่าใช้จนสายพานขาดแล้วค่อยเปลี่ยนไม่ได้เป็นแบบนี้ คือบางคนตึงตึงตึงแบบ คือมันยังไงวะ สายพานมันเป็นร่องวี แบบนี้ก็เรียกร่องวีนะครับคือมันใช้ องศาวีเนี้ยใช้งานคือมันไม่ได้ใช้ถองสายพานนะครับ ทีนี้การใช้งานมันก็สึกร่องวีมันเหล็กลงเรื่อยๆมันสึก ทีนี้อายุการใช้งานเนี่ย ผมเฉลี่ยนะครับ เซนหนึ่งมันก็100กว่าๆนี่เครื่อง หนึ่งมันใช้ไม่เกิน5 เซนหรอกก็เปลี่ยนซะ2 ปีเปลี่ยนครั้งหนึ่งก็ยังดีไม่ใช่ว่าจะใช้งานให้มัน ขาดไปเลย ตึงอยู่นั้นแหละ อะไรประมาณนี้ ตึงจนแบบ มาสอนวิธีตึงสายพานแล้วกัน ตึงมากเลย ตึงจนว่าบีบอย่างนี้ไม่ได้ครับ บีบไม่ได้เลย ตึงมาก เพราะว่าถ้าไม่ตึงขนาดเนี้ย หนึ่ง มันดึงไม่ได้ มันฟรี เพราะอะไร เพราะ V เนี่ยมันหายครับ องศา V ของสายพานเนี่ยมันสึกไปแล้ว ทีนี้ถ้าเราตึงปกติตามมาตรฐานที่เขาให้มาเนี่ย มันฟรี คือขี้เหนียวไม่ยอมเปลี่ยนสายพาน ตึง ตึงเอี๊ยะเลย ถ้าเป็นเครื่องไดนิชินะ เดี๋ยวนะ มาลามถึงเครื่องไดนิชิแล้วกัน เดิมๆ ของมันอะ เพลามันยื่นมายาวหน่อยครับ ใครมันยื่นมาอย่างนี้ ทีนี้มันตึงตลอดเวลา ไม่เคยคลายเลย ตึงแล้วแบบใช้งานทุกวันไม่ว่า แบบใช้แล้วหยุดยาวเงี้ย แล้วมันดึงแล้วเพลามันขด เพราะว่าคุณตึงแบบตึงสุดยอดของสุดยอดเลย อะไรประมาณนี้ครับ ก็ถ้าใครสนใจก็สามารถสอบถามเข้ามาได้ แต่เครื่องที่ตัวแบบนี้ราคาสูงนะครับ เพราะว่าเราใช้เวลาและใช้ทุนสูงนะครับ ดูหน้าท็อปนะครับ ดูหน้าท็อป หน้าท็อปเจียมาใหม่ ผิวกระจกเลยนะครับ ไม่ได้เป็นหลุมเป็นบ่อ แล้วก็เรียบเนียนขาวโบ๊ะเลย เจียต้องใช้ทุนสูง แล้วก็ค่อนข้างจะลำบาก บางรถทำแม่แบบขึ้นมาเพื่อที่จะจับยึดแท่นของแท่นรีดเนี่ย เพื่อที่จะเจียให้ได้อย่างเงี้ยครับ ทีนี้ถ้าเราไม่มีอะไรเสริมเข้ามาเนี่ย เจียมันจะเอียงมั่งอะไรมั่ง เสียหาย ทีนี้เครื่องอยู่ในระดับประมาณเนี้ย ราคาค่อนข้างจะสูง สำหรับคนที่ทำงานโรงงานหรือคนที่มีงบแล้วนะครับ เหมาะกับคนที่มีเงินแล้วครับ แต่ถ้าคนที่กำลังเริ่มไม่เหมาะ หรือคนที่มีเงินนะ เริ่มก็ได้ ขอให้มีเงิน แต่ว่าอยากได้เครื่องดีๆ ราคาถูก ไม่มีแน่นอน เพราะว่าทำหลายอย่างใช้เวลา ถ้าอยากได้ของดีราคาถูก เอามาขายให้ผมได้ ผมรับซื้อของดีราคาถูก แต่ถ้าให้เรามาขายของดีราคาถูกให้เราเหมือนแค่ว่าไม่ได้อะไรเลย เสียเวลาแล้วก็เสียแรงเปล่าๆ ก็อันนี้เข้าใจตรงกันนะครับ สำหรับคนที่มาด่าผมราคาแพงคือยังไง มันตามคุณภาพมาเทียบกันไม่ได้ ผมซื้อ 24 นิ้วราคาเท่านี้เอง คุณขาย 20 นิ้วเท่านี้แพงกว่าเยอะเลย เครื่องมันคนละเวลกัน แล้วก็มีหลายๆ คนดูเครื่องยังไม่เป็นนะครับ ก็น่าสงสารอยู่ เครื่องมันดูไม่เป็น ซื้อมา 24 นิ้วก็ดูไม่ได้เลย แล้วระบบเครื่องถึงแม้ว่าจะซ่อมยังไงก็ซ่อมไม่ขึ้น ซ่อมไม่ขึ้นนี่คือระบบที่เขาออกแบบมาครับทีแรกเนี่ยมันเป็นงานคล้ายๆกับ DIY ถึงแม้ว่าจะซ่อมขนาดไหนก็คุณภาพที่เวลาเราใช้งานจริงมันไม่เหมือนเครื่องที่ได้มาตรฐานครับ ซ่อมให้ตายเถอะ มันก็เครื่องขนาด 24 นิ้วครับ มันมีหลายเครื่องมากที่ผมเจอราคาแพงลูกค้ายกมาให้ซ่อม เพราะว่าลูกค้ามองแค่ว่าหนึ่งหน้าท็อปใหญ่เครื่องใหญ่ราคาถูก เดี๋ยวเช็คราคาช่างหน่อย ช่างซ่อมอยู่ที่เท่าไหร่อะไรประมาณนี้ เขาคำนวณดูแล้วว่ามันเสียประมาณนี้ ถ้าซื้อเครื่องแพงกว่านี้มันไม่ไหวอะไรประมาณนี้ แต่เครื่องคุณรู้ไหมว่าเครื่องที่คุณจะไปซื้อมาเนี่ย ลูกกลิ้งนาที่ดึงอ่ะ เครื่อง24 นิ้วนะลูกกลิ้งเล็กๆเท่าแขนผมครับ <laughs> คือมันเป็นงาน DIY อ่ะคือหน้าท็อปมันกว้างกว้างเฉยๆแต่ทีนี้ลูกกลิ้งดึงไม้เล็กๆก้องแกงแบบไม่มีอะไรเลยแบบกำลังเครื่องมันไม่ได้ แล้วก็ระบบให้ตัวได้อะไรพวกนี้มัน อดเอ็นไปหมดเลยแบบมันงาน DIY ครับงาน DIY นะ เดี๋ยวนะพูดให้เข้าใจคืองานประดิษฐ์งานไทยทำอะไรประมาณเนี้ย ทีนี้มันไม่ได้มาตรฐานนะพูดให้เข้าใจนะ คือ เครื่องอย่างนั้นอ่ะ body เครื่องมาอย่างนั้นอ่ะส่งมาให้ช่างที่มีฝีมืออย่างผมแล้วกัน ผมทำยังไงก็ทำไม่ขึ้นบิวไม่ขึ้นยกเว้นแต่ว่า ตัดยกทิ้งออกให้หมดเลยสร้างขึ้นมาใหม่อะไรประมาณนี้ถึงจะทำได้ คือเขาออกแบบมามันไม่ดีอยู่แล้วทีนี้เรา มือใหม่เช็คราคาดูเครื่องไม่เป็น อะไรคืออะไรอะไรคืออะไร ก็ดูไม่เป็นนะครับ ดูไม่เป็นว่าไอ้เครื่อง มันสามารถที่จะต่อยอดขึ้นได้ไหมก็ดูไม่เป็น คือคุณไม่ได้เป็นช่างทีนี้คุณมาเทียบราคานี่ผมว่า ค่อนข้างจะอันตรายมากเพราะว่าเครื่องมัน อันนี้บอกตัวเลขตรงๆเลยลูกค้าซื้อมาประมาณ60,000 60,000 กว่าบาท เปิดเครื่องลองเครื่องได้เลย เทสได้ด้วย ประมาณ65,000อะไรประมาณเนี้ย เครื่อง24 นิ้ว แรกๆเนี่ยครับแรกๆเนี่ยดีใจครับ ดีใจมากว่าซื้อเครื่องได้ถูก แต่ใช้งานมันไม่ได้ครับใช้งานมัน ไม้เละเทะไปหมดเลย ทีนี้ก็ อยากจะตีเทิร์นเอาเครื่องที่ร้านเนี่ย แบบเครื่องดีๆ ที่เคยรีวิวอะ ผมก็ตีราคาไว้ ผมบอกว่าไม่รู้จะตีราคาได้ไหม เครื่องมันเป็นเครื่อง DIY มาอย่างเงี้ยครับ เครื่อง DIY นี่เอามาเทิร์นเนี่ยมันลำบากไง คือซื้อมา 60,000 กว่าๆ เนี่ย ขนาด 30,000 เนี่ย 30,000 กว่าบาทเนี่ย ผมยังไม่กล้ารับซื้อเลย เพราะว่ามันเป็นงาน DIY DIY นี่มันงานไม่ค่อยเรียบร้อย ฝาคงฝาครอบอะไรแบบก๊องแก๊งไม่หมดเลย ดูเหมือนทรงเครื่องทุกอย่างเหมือนคอกใส่ขยะอย่างเงี้ยครับ ดูแบบมันไม่ได้เลย มีแค่ฝาครอบปิดแล้วอะไรที่กันดงกันดีดอะไรไม่มีเลย แบบว่างเปล่าไปหมดเลยเงี้ยครับ มันไม่มีราคาครับ คือทีนี้สำหรับคนที่กำลังเลือกซื้ออยู่ มาดูคลิปนี้จะได้เข้าใจกันว่าเครื่องมันคืออะไร อยากเอาแค่ใช้ได้ก่อน ใช้ได้ก่อน แต่ผมว่าเวลาเอาแค่ใช้ได้ก่อนเนี่ย มันจะเจอปัญหาที่ว่าใช้ชั่วโคตร คือซื้อไปแล้วเนี่ย การที่จะเปลี่ยนมือหรือจะเปลี่ยนตัวเครื่องมันลำบากมาก ส่วนมากนะ จะใช้กัดฟันใช้ยาวเลย แต่ตอนซื้อกะว่านะ กะว่าใช้แค่แป๊บเดียว เดี๋ยวมีเงินเอาไปเปลี่ยนเครื่องอะไรประมาณนี้ แต่ผมเจอมาเยอะ เยอะมากเลย ร้อยละ 90 แล้วกัน ซื้อมาแล้วใช้ชั่วโคตรเลย มีแค่ 10% เท่านั้นที่ถอนตัวได้ ถอนตัวได้คือเปลี่ยนเครื่องเนี้ย การที่จะใช้เครื่องที่ว่าใช้งานร่ำไรแบบ 3 วันดี 4 วันไข้เงี้ย ผมว่ามันไม่เหมาะเท่าไหร่ เพราะว่างานหนึ่งงานออกมาไม่ดี งานออกมาไม่ดีก็ถ่วงเวลา ทำงานเหนื่อยมากขึ้นนะ อันนี้ก็มาพูดคุยประมาณนี้ ก็รีวิวเครื่อง สำหรับคนที่สนใจก็สอบถามเข้ามาได้ โอเคครับ สวัสดีครับ